ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เบิดสุผู้สุคนเนาะเอ้า มื้อนี้ก็หลังจากเลิกงานคือเก่าเนาะ ผมสิพามาย่าง เบิ่ง <laughs> ย่างเบิ่งสวนอินทผลัมในต่างประเทศเนาะ พบพ้อกันเหมือนเดิมเลยพี่น้องทางช่องเก่าช่องเดิมละช่องโซกช่องมันเนาะช่อง ซื้อช่องกันสิพากันจำได้อยู่ดอกวะ <laughs> เออเนาะ <laughs> happy happy เนาะเอาเบิ่งครับสิอธิบายสู่ฟังเนาะบัดทีนี้เนาะ อืม เนี่ยลักษณะครับอืม มันคักกี่ดีเด้ สวนเนี่ย เบิ่ง โอ้ย ผมก็เห็นตะบานเฮาเนาะพากันกินนั่นสีเหลืองๆเนี่ยก็บ่รู้นะอาจสิสิมีอยู่บ่ครับ แบบบางสีกินแบบกินสุกคือจังแบบจังซี่เนาะ ว่ามือก็บ่ว่างมาสิซูมให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเฮ็ดหยังไป หลังจากเลิกงานก็มาพบพ้อกันคือเก่าแล้วครับเนี่ย ย้อนแสงบ่เนี่ย <laughs> เนี่ยเบิ่งดู แซ่บอีหลีครับ อันซื้อสายพันธุ์มันน่ะก็สักซื้อหยังแล้วผมก็บ่รู้แล้วผมผมก็บ่ถามจักเที่ยนะรู้จักแต่ว่าเจ้าของเฮ็ดเบิดล่ะนะ เฮ็ดบ่ส่วนซุอย่างอะนะ นั่นหอยอ้นต้นแต่ละต้นห้วย บ่น้อยกิโลเด้หั่นน่ะ สุกมาแล้วนะ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิปรุงลงแล้วผมสิซูมให้เบิ่งเนาะ วางของจักหน่อยมือข้างหนึงก็คาอยู่ <laughs> โอ้งัวหัวมวนไปซะละพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่นครับ เดี๋ยวสิค่อยซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ล่ะ เนี่ย มันก็สุกเด้ สุกแล้วก็มันจะโลนลงมาในถุงนะไอ้ซุ่มหน่วยที่มันสุกนะมันสีสีออกคล้ายๆอัญมณีล่ะแล้วรสชาตินี่ แบบ อธิบายบ่ถึงนะครับเนาะอยู่บ้านเฮาผมก็ ก็ได้เห็นเขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้ากินแต่สีเหลืองๆก็เขาเจ้าว่าพันธุ์บาหลีบ่มีเห็นคอมเมนต์เขามาถามอยู่ว่าซื้อสายพันธุ์อิหยังเนาะ เจ้าเฮ็ดงานอยู่ประเทศใดเนาะเจ้าอยู่ประเทศใดสวนนี่อยู่ประเทศใดติ <laughs> เดี๋ยวเที่ยหน้าผมจึงสิบอกเนาะครับเนาะ <laughs> เที่ยนี้ขออุบไปก่อนเนาะครับเนาะไกลเติบแล้วครับขามมาไกลเติบอยู่ <laughs> มันเป็น ผมว่ามันเป็นผลไม้ที่แบบจังได๋ล่ะ มหัศจรรย์อีหลีเด้อครับเอ้า กับไม่เมื่อยเนาะอากาศร้อนๆจังซี่ผมกินเข้าไปก็เอ้าเว้าอีหลีล่ะ บ่เกินสองหน่วยนะแบบ เมื่อยเฮาเมื่อยสั่นหิวข้าวจังซี่เนาะเนี่ย เฮาสั่นหิวข้าวจังซี่ ก็บ่เกินสองหน่วยนะครับเนาะเอา เพื่อนๆว่าเอา สิขึ้นไปเอาจังใดเอานั่นเอาบัดที่นี่ <laughs> สิขึ้นไปเอาจังใดอันนี้ต้น คันแม่น ปาล์มบ้านเฮาเนาะ มันก็คล้ายๆต้นปาล์มเนาะปาล์มบ้านเฮาก็สิประมาณจัก สิบห้า สิบหกปีวะอันนี้จักปีผมก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าผมมาอยู่นี่ก็ห้าสี่ห้าปีแล้วเนาะ มาเฮ็ดงานอยู่เนี่ยอืม สวนก็บ่แม่นน้อยๆเด้ครับพุ่นพูน โอ้ปีนึงนี่บ่น้อยตันเด้อ <laughs> ที่แต่ผมเฮ็ดอยู่นี่นะ <laughs> ที่เฮ็ดพักกันเฮ็ดนี่เนาะคนไทยก็หลายอยู่หรอกครับคนไทยก็อยู่ทั่วไปเนาะ เพราะว่าก็ธรรมดาแหละทุกคน ทุกคนจะต่างมาทำงานทั้งสิ้นเนาะ เนี่ยผมจะเบิ่ง เบิ่งเห็นบ่หลัง อาจสิสั่นนะครับบ่มีขากล้องเพราะว่าถ่ายออกจากโทรศัพท์เนาะ เอาโทรศัพท์ถ่ายเอา ยามเมื่อยๆคล้ายๆว่าเฮาเฮาหิวข้าวของฉันนะ ก็กินเข้าไปนะครับกินเข้าไป สองหน่วยครับได้ผลเลยเศร้าสั่นก็แบบผู้ใดว่าเออ หิวข้าวของฉันเนาะเป็นคล้ายๆว่าเป็นโรคเบาหวานของฉันเนาะ กินเข้าไปเนี่ยโหโธ่สองหน่วยเศร้าเลยแบบบ่ต้องกินข้าวก็ได้นะมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงเที่ยงนี่นะบ่กินเลย <laughs> ก็บ่รู้นะอยู่บ้านเรามันเป็นจังไดนะ <laughs> เอาฝากให้นะครับฝากติดตามช่องให้ผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยเฮ็ดให้เฮ็ดให้เบิ่งต่อไปดอกหลังจากที่ผมเลิกงานจังซี่ล่ะ เลิกงานแล้วนะครับผม สวนที่ผมอยู่นี่กับ แบบบ่มีสารพิษนะครับเด้อ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ว่าสันผมสิว่าบ่เนาะคลิปก่อนๆที่ผมว่าไอ้ แบบบ่มีสารพิษนะครับบ่มีสารพิษเลย ออร์แกนิกเอาง่ายๆ อันนี้แนวร่วมครับแนวร่วม <laughs> สิฮู้จักว่าล่ะนี่ <laughs> เบิ่งพุ่น ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขามาได้นี่ <laughs> ผักบุ้งไทย <laughs> มาไกลทั่วโลกเนาะครับเนาะ โกอินเตอร์มันต่อมันต่อ <laughs> นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันสิเห็นบ่โอ้ยกล้องเนี่ยกล้องจากโทรศัพท์มันก็ซูมบ่ได้ดีปานใดนะเห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ อ่านั่นแหละครับไอ้ลูกสีดำๆอะ มันสิออกบ่ดำเด้ครับมันสีแดงๆใสนะแบบใสปิ้งเลยนะ อันเหลืองๆนั่นกับหวานหวานหอมกรอบแล้วกับมีกับมี ไอ้คนถามว่ามันฝาดบ่หั่นนะบ่นะครับผมสิบอกว่าบ่ฝาดเด้อ หน่วยเหลืองๆนะบ่ฝาดแต่ว่าซื้อสายพันธุ์น่ะผมบ่รู้นะครับนะ ผมบ่รู้ แต่ว่ามันก็มันก็มีหลายแหละครับ สีเหลืองๆจังซี่นะ สีเหลืองๆแล้วก็สีไอ้อิหยังก็เขาเจ้าว่าบ้านเฮาเอิ้นอิหยังก็แอปเปิลบ่ก็มีแต่ว่าอันนั้นเขาเจ้าบ่เอานะครับเขาเจ้าบ่กิน รู้สึกว่าพันธุ์นี้นะครับ ราคาส่วนราคาผมก็บ่รู้นะครับแต่ผมรู้จักว่าแซ่บมากนะ เอา เฮ็ดออกมาให้เบิ่งซื่อๆแหละครับ หลังจากเลิกงานเนาะเอาฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ผมด้วยครับเด้อซับสไครบ์ให้ความเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ลูกอีสานหัวใจเกินร้อยเนาะครับเนาะ ได้เฮ็ดคลิปออกมาให้ชมตัวไปก็หลังเลิกงานจังซี่ละ ผมสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งดอกครับ โอ้น นะ พื้นที่ภูมิประเทศเขาเจ้าเนาะ เจ้าเบิ่งเอาโลดพุ่นน่ะพี่น้องเพื่อนๆเลยพุ่นน่ะ ออกจากขามหัวไปหันมันกา บ่มีฝนนะครับบ่มีฝนเลย แต่ว่าเขาเจ้าก็โอ้เฮ็ดออกมาผลไม้เฮ็ดออกมาได้รสชาติแบบ สมชื่อเลยครับ ผลไม้ของพระเจ้าเนาะเอาคลิปนี้ผมก็บ่มีอิหยังเว้าหลายเนาะครับเนาะผมก็สิขอ ปิดคลิปเอ่อไว้แค่เพียงแค่นี้นะครับ